พี่กี้มันดูเหมือนคนท้องเลยแกเนี่ยแกเขาอยากมาจอดข้างบนนี้มั่งอ่ะ
จอดไม่ได้มันจอดชุดฉุกเฉิน ขออนุญาตวัดอุณหภูมิที่รักแร้ของได้เลยนะคะ คนนั้นเปียกร้อน
ครับ
อันนี้เป็นส่วนศีรษะนะคะ คือพอเขา มันก็จะหายไป
โอ้โบกมือ bye bye เอาละครับผมก็สวัสดีครับเจนโหลนะครับก็ในวันนี้นะครับเมื่อตอนเช้านี้นะครับผมได้พาแม่กี้ไปทำการฝากครรภ์เรียบร้อยแล้วแล้ววันนี้เนี่ยก็มีค่าใช้จ่ายเยอะมากๆแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันท้ายคลิปนะครับแต่ก่อนจะไปดูกันท้ายคลิปก่อนจะมาสรุปค่าใช้จ่ายกันว่าโอ้ไปฝากครรภ์ครั้งหนึ่งในโรงพยาบาลที่แบบดีๆเนี่ยครั้งละเท่าไหร่นะครับทุกคนครับโอเคครับทุกคนครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับและไปดูตอนที่ผมพาแม่กี้ไปฝากครรภ์เลยนะครับทุกคน โอเคไปทุกคนออกเดินทางกันดีกว่านี่ผมบอกเลยนะว่าผมไปหาน้องเฟด้ามาประมาณเกือบเดือนนะผมไม่ได้แตะมันเลยอะ คือรถพวกนี้นะครับซื้อมาเนี่ยมีไว้จอดจริงๆเว้ยทุกคนไม่ได้มีไว้ขับเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นขายแม่งซะ เอาไปซื้อบ้านดีกว่า ฝุ่นนี่ขนาดมีห้องกระจกนะครับก็ยังมีฝุ่นอยู่เลยนะแต่ก็มีน้อยลงนะปกติมีเยอะมากเลยไป
ไม่อยากจะคิดเลยไม่สตาร์ทนานเสียงจะขนาดไหนใช่
ลองดู นั่งสบายไปจ้ะมาช่วย
ใช่ค่ะมันไม่สบายเท่าเอาผ่า
โอ้โห ขายแล้วนี่เดี๋ยวเรามีน้องอีกคนหนึ่งก่อนเราจะขายแล้วนะจ๊ะ ไปไม่ได้ขับนานแล้วเว้ยนี่อยู่ในหมู่บ้านนะครับผมพยายามเหยียบให้เบาที่สุดนะครับคือผมแบบพยายามแบบเกรงใจเพื่อนบ้านในหมู่บ้านมากเลยนะครับแต่ว่าด้วยความที่มันมีรถแบบนี้เว้ยเกรงใจยังไงมันก็ดังเพราะฉะนั้นก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะครับใครที่อยู่ในหมู่บ้านนี้ก็ต้องขอโทษด้วยแล้วกัน ไม่ได้ตั้งใจครับมันอยู่ที่เจตนานะผมว่าเราตั้งใจแบบกลั่นแกล้งหรือเปล่าเราตั้งใจก่อกวนหรือเปล่ามันอยู่ที่เจตนาคือแต่ถ้าเราแบบเราออกไปธุระเราออกไปจำเป็นจริงๆอ่ะอันนั้นก็คือเราไม่ได้เจตนาที่จะทำให้เขาลำบากนะครับผม ว่าวันนี้ได้จอดที่ VIP โรงพยาบาลเนาะ
โรงพยาบาล
<laughs> โอ้ จอดหน้าโรงพยาบาลเลยเท่เกิน
เสียดายอย่างเดียวตากแดด
ที่จอดรถซุปเปอร์คาร์ตากแดดได้ไง ได้ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ไปศาล พี่กี้มันดูเหมือนคนท้องเลยแกเนี่ย แกเขาอยากมาจอดข้างบนนี้มั่งอะ
จอดไม่ได้มันจอดรถฉุกเฉิน
ไปโอเคทุกคนครับเดี๋ยวผมเข้าโรงพยาบาลก่อนแล้วกันนะครับ ไป เอาแกจะเดินขึ้นบันไดเหรอ
ใช่ชั้น2เองเราต้องประหยัดไฟด้วยค่ะ
โอเค จริงๆแล้วไฟเล็กๆน้อยๆนะเว้ยประจัดกันมันก็ช่วยโลกได้นะครับทุกคนครับเลิกเล่นเกมซะบ้างเถอะพวกมึงอะ <laughs> เราหยอกอาจจะถ่ายได้ไม่เยอะนะในโรงพยาบาลนะครับทุกคน ข้ามๆหน่อยนะ อันนี้ก็นั่งรอนะครับเราจะได้ไปวัดความดันใช่ไหม
น้ำหนัก
น้ำหนักใช่ไหม
ใช่
อันนี้ก็คือผู้มีประสบการณ์ด้านท้องมาแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวผมทำคลิปไปนี่ดีกว่าบอกวิธีแบบเวลาท้องต้องทำอะไรบ้างอะไรเงี้ย
นะ
ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายนิดนึงนะครับ ครับ ไปแล้วไปวัดความดันกันจ้าคนช่วย โอ้อ้วนอ่ะ
เท่าเดิม
ใช่เหรอ
ยังไม่เพิ่มเลย
ไม่เพิ่มเหรอเมื่อกี้เท่าไหร่
44
ขออนุญาตวัดอุณหภูมิที่รักแร้แขนด้านนี้นะคะ
คนนั้นเปียกร้อน นะคะ
แขนข้างขอวัดความดันนะคะ
ตึกตึก ตึกตึก ตึกตึก
โอ้ ไม่ได้กดดันขนาดนั้น
ตึกตึก
มันต้องขนาดนั้นเลยเหรอ
ตึกตึ กตึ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 กไม่ใช่เหรอ
ดูอลังการมาก เสียงอ๋อ
นะครับ
คิวเสียงกล้อง
36.3อุณหภูมิปกตินะคะ ความดันตัวบนอยู่ที่ 94 ตัวล่างอยู่ที่ 56 นะคะชีพจร 95 อยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะ
ความดันต่ำ
อ๋อจริงๆแล้วโรคความดันต่ำไม่มี ค่ะ เดี๋ยวขอวัดออกซิเจนปลายนิ้วนะคะ
ตรงนี้ที่เขาวัดเพื่ออะไรเหรอครับ
วัดดูค่าออกซิเจนในร่างกายว่าค่าปกติต้องมากกว่า 95%
ครับแล้วคนท้องเนี่ยถ้ามันไม่ปกติมันเป็นอะไรเหรอครับ
เขาจะดูเรื่องความดันสูงอย่างเดียว ตัวบนต้องไม่เกิน 140 ตัวล่างต้องไม่เกิน 90 ในผู้หญิงที่น้ำหนักไม่เยอะ พักผ่อนไม่เพียงพอ ไม่ค่อยออกกำลังกาย บางทีความดันจะอยู่ประมาณนี้ความดันหรือ
คุณ
อืม
คนตั้งครรภ์
หมอพูดมาถูกหมดเลย
อืมครับถูกหมดเลยครับคุณหมอ
แต่ว่าต่ำมาดีกว่าสูงค่ะ ถ้าสูงแล้วระวังเรื่องความดันขณะตั้งครรภ์เช่นครรภ์เป็นพิษอย่างนี้ 99% นะคะ ออกซิเจนปกติค่ะ
ปกติมาทุกอย่างเลยตรวจสมองได้ไหมครับเผื่อไม่ปกติ
สมองไม่ปกติ
<laughs> โอเคครับเดี๋ยวเรารอกันต่อไปนะครับทุกคนครับ
อ่ะ โอ้ยมีคนแอบหลับอ่ะทุกคนพี่เนมยังไม่ได้นอนเลยอ่ะแล้วฝากพี่มาฝากคันก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน อุ้ยลืมปิด TikTok นอนไปได้ไงเนี่ย
พักสายตาไม่ได้นอนครับผม
ไม่จริงแกแอบหลับมาเป็นชั่วโมงละ <laughs>
ไม่ได้นอนเลยครับแต่ว่า
ยังไม่นอนแต่กี่โมง
ตั้งแต่เมื่อวานเนี่ย stream อะไรเสร็จ
แกชอบอดหลับอดนอนเดี๋ยวก็เป็นอะไร
วันนี้นะครับผมเป็นวันที่ผมสัญญาว่าผมจะ stream ROV ให้คนดูพี่อยากจะบอกคนดูว่าพี่ขอโทษพี่ขอโทษ พี่ไม่ไหว พี่กลับไปพี่คงน็อกเลยนะแต่ว่าถ้าพี่ตื่นทันพี่ก็จะมา stream ให้ดูนะครับยังไงก็จะสู้เพื่อน้องๆนะครับแต่ว่าคิดถึงบรรยากาศตอนถึงเฟด้าเลยเนาะ
ใช่
ช่วงแรกๆรู้สึกแบบ ได้กลับไปเป็นเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่ง
<laughs>
มันเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขนะ
มาเร็วไปไหมไม่เร็ว
ไม่นะเพราะว่า
ไล่เลี่ยกันเหนื่อยทีเดียว
ไม่รู้ว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายนะครับถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยจะชื่ออะไรดีนะ ถ้าเป็นผู้หญิง จะชื่ออะไรดีนะ <laughs> โอเคครับทุกคนครับก็เดี๋ยวเราหมอเรียกนะครับตอนนี้ขอสลิป
พักสายตาเหรอ อืมให้นอนก็ได้อะ
โอ้ยโรงพยาบาลหรือโรงแรมหรูจัง ครับได้แล้ว ก็นะครับตอนนี้ก็เข้ามาห้องอัลตราซาวด์
เออแกถ่ายทำไมเนี่ยฮะ
อ๋อ ขอโทษครับขอโทษครับ
ไม่ถ่ายปิดเลย
โอเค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 ครับทุกคนครับก็ผมจะลองขอคุณหมอดูนะครับถ้าถ่ายได้ก็เดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูนะครับแต่ว่าถ้าถ่ายไม่ได้ยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับมันเป็นกฎของทางโรงพยาบาลนะครับดูสิว่าที่นี่คุณหมอจะใจดีหรือเปล่า ครับ
อันนี้เป็นส่วนศีรษะนะคะ เก่งมาก ทีนี้ก็คือมองให้เป็นกะโหลกนะ เป็นเหมือนกระดูกนะ อันนี้ก็จะเป็นตา ตรงนี้ก็จะเป็นปากเป็นขากรรไกร อันนี้หัว เขาเคลื่อนไหวจะอัตราก็จะดูเร็วหน่อย คือพอเขา มันก็จะหายไป
โอ้โบกมือบายบาย อุ้ย
โอ้เลือดเลือด ดิ้นเก่งมากทำแล็บเนี่ย
เป็นไงที่รักลูกเราดิ้นเลยอย่าดูดิ
ดิ้นเก่งมาก
ไม่เหมือนเฟด้าเลย
ดิ้นเก่งเลย ทำอะไรถ่ายรูปเหรอ
ทำไมเฟด้า
อันนี้เป็นอันนี้ครับเป็นแบบ 4D อันนี้คือกระดูกสันหลังน้องเห็นไหมก็ดูเครื่องมือของหมอดิแบบโอ้อย่างกับยานอวกาศเลยยานอวกาศชัดๆอ่ะ <laughs> ก็คือตัวนี้นะครับก็คือเหมือนเป็นตัวเอ็กซเรย์เข้าไปข้างในครับเป็นเหมือน
อันตราซาวอันตราซาว
ใช่ใช่ก็คือก็จะใช้เจลนะครับผมทาตรงระหว่างตรงช่องคลอดไม่ได้ในช่องคลอดนะ
ไม่ใช่ ท้องน้อย
ตรงท้องน้อยผมพูดผิด
ท้องคอ
ตรงนี้เลยเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้ตรงนี้เนี่ยตรงนี้เลยนะตรงที่ผมจับเลยแล้วก็เอาเจ้านี่นะครับตัวแบบนี้นี่วางลงไปครับแล้วก็อัลตราซาวด์ดูได้เลยนะครับว้าวสุดยอดเลยนะครับทุกคนอ่ะโอเคครับทุกคนครับก็ในวันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยว่าคุณหมอเราจะต้องทำอะไรอีกนะครับไป ตอนนี้รอให้แม่กี้เจาะเลือดแล้วเจาะเลือดเราทำอะไร
เจาะเลือดไปตรวจดาวแล้วก็ตรวจเพศ
อ๋อคิดว่าเราจะเอาไปแบบไปโคลนนิ่งลูกเราขึ้นมาอีกคนหนึ่งหรือเปล่า
เจาะกี่
เราไปเจาะเลือดนะครับ เพราะว่าเราจะได้ตรวจเช็คดาวน์ซินโดรมด้วยนะครับ การตรวจเช็คดาวน์ซินโดรมเนี่ยก็คือประมาณว่าลูกเรามีโอกาสไม่ค่อยปกติหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็สำหรับคนที่มีงบนะ ถ้ามีงบก็ตรวจนะครับ แต่ว่าใครที่ไม่มีงบเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าถ้าอายุยังไม่ถึง 35 และในครอบครัวของเราเนี่ยไม่มีประวัติเป็นการเสี่ยงต่ำนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องตรวจก็ได้ แต่ผมตรวจเอาชัวร์ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์การเกิดก็มีนะครับ เด็ก 240 คนจะเป็นสักคนหนึ่ง ตัดข้ามไปข้ามมาหน่อยนะครับ
ไหนลูกคนที่สองแล้วท้องยังไม่โตเลยขนาดหมอยังบอกเลย
ทำไมอ่ะ
ท้องแบนมาก
ขออนุญาตถ่ายนะครับ
ใช้เลือดเยอะหน่อยนะคะวันนี้
ค่ะ เจาะเลือดนะคะสู้ๆบอกตัวเอง
ไม่มีแรงพูดแล้ว คือเวลาที่ผมอัดอยู่เนี่ยมันเป็นเวลาที่ผมตื่นเลยเว้ยผมตื่นเมื่อ2 ชั่วโมงที่แล้วเมื่อวานเนี่ยครับ อุ้ยพี่กี้เปิดหน้า
ทำไมอ่ะ
ก็เปิดหน้าอยู่แล้วนี่วันนี้ใช้เลือดเยอะหน่อยนะเนี่ยกินน้ำให้หมดแล้วเขาก็จะเอาเลือดใส่ขวดเนี่ยใช่ไหมครับหมอ
ตาย
เอาใช่ด้วย <laughs> กินน้ำไม่เยอะจะได้โตไวๆเอาแกไม่กลัวเหรอเจาะเลือด
มีตัวไวๆด้วยเหรอ คลอดก็คลอดมาแล้ว ยังจะกลัวอีก
เขากลัวเข็มเขาโชคดีจริงๆเลยที่ไม่เกิดมาเป็นผู้หญิงต้องโดนเจาะเลือด
มีความเสี่ยงแกก็ต้องเจาะรอบที่แล้วเหมือนแกเจาะนะ
มันจะมีโปรแกรมหนึ่งที่ก่อนมาเนี่ยแหละฝากครรภ์หรือเปล่าไม่แน่ใจว่าต้องเจาะทั้งพ่อทั้งแม่
เออเออเออ
แต่ครั้งนี้ไม่ ครั้งนี้น่าจะไม่นะขอดูทั้งสองฝั่ง
ผมรักที่นี่
ต่อข้อพับค่ะ
อ๋อ อุ้ยเจาะข้อพับอ่ะ
ขอดูฝั่ง เพราะว่าใช้เลือด
ไม่คิดว่าเจาะมือ กลัวเลยอ่ะ
กลัวไหม
กลัวไม่มอง
สู้ๆเอาโอเคครับงั้นดูแค่หน้าพี่กี้แล้วกันนะครับ
โหเห็นหลอดไหม
เออ กำมือไว้นะคะ
เป็นอะไร
ผมกลัว
กลัวทำไมอ่ะ
เนี่ยพอเขากลัวแกก็ไม่กลัว
กลัว
กลัวว่า
มันอาจจะมีอาการเขียวช้ำบ้างนะคะเพราะว่าเส้นเล็กแล้วมันก็จะแตกง่ายนิดนึง
สาธุพุทธองค์เอ้ยอย่าให้ผมได้เจาะเลยผมกลัวมากเลยผมสั่นเลยเอาจริง
หน้ามืดไหมตอนนี้
ตอนนี้รู้สึกมึนๆหน่อย
แต่ว่าเอาเลือดเยอะจริงนะครับ
เข็มใหญ่อะแกมันปวดอะ
ตุบๆเลยใช่ปะ
ใช่ค่ะ
นี่เลือดอยู่ในนี้แล้วนะครับทุกคน ปกติเขาใช้แค่เข็มนี้ใช่ไหมครับนี่
อันนี้คือไซลิงค่ะอันนี้คือเข็ม
อ๋ออันนี้ไซลิงนี่อันแค่นี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเมื่อกี้อันเท่านี้เลยครับอันเท่านี้เลยครับใหญ่กว่าอันนี้อีกครับ
อันนี้ใช่ค่ะใหญ่ <laughs> อันนี้ตรวจดูเพศ แล้วก็ไอตัวฝากครรภ์นะคะกลัวมันจะไม่พอค่ะจะขอเจาะอีกรอบกลัวมันจะไม่พอค่ะจะขอเจาะอีกรอบของฝากครรภ์อีกทีนึงเพราะว่าเส้นค่อนข้างเล็กแทงเข้าไปแล้วมันดึงได้แค่กลายเป็นเจาะสองรอบเลย
เจาะคนละฝั่งเหรอคะเจาะตัวไหน
ได้ค่ะเจาะคนละฝั่ง
อ๋อต้องเจาะอีกรอบหนึ่งเหรอครับ
ปกติอะเจาะข้างเดียวเฉพาะแบบคนที่เส้นใหญ่ได้เต็มเต็มแต่นี้เส้นเล็กมากเลย
พี่จะได้เจาะสองรอบ
แค่นี้ยังไม่พอเนี่ยเยอะมาก
สู้ๆคือหมอเขาก็ไม่อยากเจาะแล้วครับแปลว่ากลัวเลือดจะไม่พอแต่หมอมือเบา
ไม่เบาหรอกค่ะ เข็มเบอร์ใหญ่อยู่
กลัวไหมครับเวลาเจาะ
ไม่ค่ะมันคือหน้าที่
ชินแล้วใช่ไหมครับ อ๋อนี่เข็มเล็ก
ฝากครรภ์ใช้เลือดนิดเดียวแต่พวกดูเพศดูอะไรใช้เลือดเยอะกำมือไว้นะ อันนี้เป็นไง
อันนี้แป๊บๆค่ะไม่เท่าเมื่อกี้หนัก
เมื่อกี้นะคะเสร็จแล้ว
ไม่ต้องห่วงเขาจะทำงานหาเงินมาให้แกใช้แทนนะครับแกเป็นแผนกเจาะเลือดให้เขาแล้วกันนะ
ดีจังเลย
โอเคครับก็เจาะเลือดเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวน่าจะไม่มีอะไรนะครับแต่วันนี้จะสรุปให้ฟังว่าเราใช้ค่าใช้จ่ายไปเท่าไหร่แล้วก็เราทำอะไรบ้างที่บ้านแล้วกันนะครับเผื่อว่าอาจจะกลับไปอาจจะไม่ได้ถ่ายเลยอาจจะรอผมตื่นก่อนเราจะมาถ่ายให้ดูนะครับวันนี้ไป
แล้วก็มีแผลข้างหลังด้วยนะคะ
กลับบ้านกัน กี้ได้อะไรนะ
ฉี่
ตัวฉี่เพิ่มตอนแรกว่าจะนี่จะกลับบ้านแล้วแต่ว่าตัวฉี่เพิ่มนะครับผม
อ้วกไหม
ฉี่ม่วงแน่เลยเนี่ย เมื่อคืนเพิ่งดูดกันมาด้วยต้องสองหลุมไม่ใช่โอเคครับก็เดี๋ยววันนี้สรุปให้ฟังว่าทำอะไรบ้างนะครับผม
รถตากแดดอะร้อนแน่ แบ็คแคนยอน
เฮ้ยเท่ยังเลยอ่ะมันเท่อย่างงี้เนี่ยรถใครเนี่ย
รถไทย จะโดนชนตูดอยู่แล้ว
กลับบ้านละ โอเคครับทุกคนครับตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้วนะครับแต่ว่าเป็นตอนที่แบบผมนอนตื่นแล้วนะครับเมื่อกี้ไม่ไหวจริงๆอ่ะท้ายคลิปแล้วก็ก่อนที่จะไปบอกกันว่าทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่นะครับผมแต่ผมขอปิดชื่อโรงพยาบาลไว้ขอประกาศก่อนแล้วกันนะครับก่อนที่จะบอกนะครับเพราะว่าผมมีลูกคนที่2แล้วนะครับอนาคตเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้ cast เกมนะครับอาจจะ cast เกมน้อยลงนะครับแล้วก็อาจจะทำอะไรลุยๆน้อยลงนะครับก็อาจจะมาทำการอัปเดตลูกให้ฟังแล้วกันเพราะว่าผมมีลูกแล้วนะครับ2คนแล้วพี่กี้ท้องอยู่เราไปทำอะไรลุยๆมากเนี่ยมันก็ไม่ได้ด้วยเพราะว่าถ้าไปลุยเป็นออกสถานที่ก็อาจจะติดโควิดได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมก็เป็นห่วงนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้จะหายไปก็จะไปแบบสถานที่ที่ระวังระวังแต่อาจจะไม่บ่อยไม่ถี่เหมือนเมื่อก่อนนะครับแล้วก็หลายคนถามว่าเอ๊ะทำไมพี่ถึงไม่ cast เกมแล้วอะไรอย่างนี้มันพี่ก็อยู่บ้าน cast เกมได้เวลาผม cast เกมเนี่ยก็มักจะมีเด็กมาว่าแบบช่องแบบไม่ดีเลยก็คือจริงๆแล้วเนี่ยคือผมแค่อยากจะพักเพราะว่าผมอยากจะให้มันมีลูกแล้วก็อยากจะทำช่องให้มันดูดีขึ้นนะครับอนาคตถ้า cast เกมอาจจะ cast เกมที่ดีขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับโอเคอันนั้นก็คือประกาศนะครับสรุปนะครับนะก็คือว่าอาจจะ cast เกมน้อยลงนะครับอาจจะออกไปลุยน้อยลงแต่ผมจะเปลี่ยนมาอัปเดตน้องเฟด้าแล้วก็อัปเดตน้องคนใหม่ให้กับท่านผู้ชมได้รับชมได้มากขึ้นนั่นเอง แต่ก็ไม่ได้หายเลยทำเหมือนเดิมนะครับใครรักกันน่าจะรอดูได้อ่ะโอเคนอกเรื่องกันมาสักพักหนึ่งแล้วขอมาบอกเลยแล้วกันว่าค่าใช้จ่ายทั้งหมดผมเสียไปเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวจะเอาเป็นทีละรายการเลยนะครับทุกคนมาอย่างแรกนะครับยาผู้ป่วยนอก570 บาทนั่นเองนะครับผมค่าห้องปฏิบัติการ 3,000 บาทนั่นเองครับผมค่าห้องปฏิบัติการตรวจแบบลึกซึ้งเนี่ยก็ 15,810 บาทนะครับทุกคน ค่าอุปกรณ์และเครื่องมือแพทย์ทั่วไป180 บาทนะครับ ค่าบริการโรงพยาบาลผู้ป่วยนอก100 บาทนะครับค่าบริการโรงพยาบาลกรณีผู้ป่วยนอกอีก100 บาทนะครับทุกคน อ๋อค่าบริการพยาบาลกับค่าบริการโรงพยาบาลนะครับทุกคนอ่ะคนละอย่างกันโอเคเดี๋ยวต้องปิดไว้งี้เพราะว่าไม่อยากให้เห็นชื่อโรงพยาบาลนะครับอ่ะและก็ค่าตรวจรักษากรณีผู้ป่วยนอก600 บาทนะครับแล้วก็เป็นชื่อพยาบาลนั่นเองก็นะครับอาจจะดูมันตัวเลขเยอะนะครับเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังว่าผมไปทำอะไรมาบ้างนะครับหนึ่งเลยวันนี้ในคลิปเราก็ไปโรงพยาบาลไปเจาะเลือดแล้วก็ไปตรวจดาวน์ซินโดรมนะครับว่าลูกเราเนี่ยจะเกิดมาปกติหรือเปล่าเอาง่ายๆคือเกิดมาแล้วลูกเราจะแบบปัญญาไม่ดีปัญญาอ่อนอย่างเงี้ยหรือเปล่านะครับผมขอโทษด้วยนะผมใช้ไม่รู้จะใช้คำพูดไหนนะครับผมก็คือแบบลูกเราจะแบบเป็นแบบเด็กออทิสติกอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับก็คือไปตรวจด้วยก็คือคุณหมอเนี่ยเขาบอกว่าการตรวจแบบนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันอยู่ที่คนนะจริงๆไม่ต้องตรวจก็ได้เพราะว่าผมเนี่ยกับพี่กี้เนี่ยก็ยังอยู่ในอายุที่ไม่ได้มีความเสี่ยงนะครับผมน่าจะประมาณอายุประมาณ35นะผมหลับไปตื่นนึงก็ลืมไปแล้วอายุเนี่ยผมยังไม่ถึง35นะครับผมเพิ่งจะ27 28นะครับผมก็ยังไม่ถึงเกณฑ์ที่แบบเสี่ยงกับลูกเป็นดาวแต่ว่าก็ตรวจไปได้เพื่อแบบความสบายใจนะครับผมตรงนี้เนี่ยมันก็เลยแพงนะครับผมก็คือ 15,800 กว่าบาทนั่นเองนะครับผมแต่ว่าถ้าค่าหมอเนี่ยค่าอะไรเนี่ยรวมๆแล้วเดี๋ยวผมจะลองตีให้ฟังน่าจะประมาณเกือบ 5,000นะครับจริงๆแล้วนะครับผมไปรอบนึงน่าจะเสียรอบประมาณ 2,000 3,000 นะครับเดือนละ 2-3,000 นะครับแต่ว่าที่รอบนี้มันแพงเพราะว่าคุณหมอแนะนำมาว่าเนี่ยตรวจนี่ด้วยตรวจนี่ด้วยดีกว่าอะไรเงี้ยแล้วผมก็อยากจะตรวจแบบอยากจะชัดเจนอะไรเงี้ยนะครับผมว่าลูกเราเป็นออทิสติกหรือเปล่าลูกเราเป็นอะไรบ้างเอ็กซเรย์ไหม 3D ไหมเอาใบไหมเอายาไหมอะไรอย่างนี้นะครับผมแต่จริงๆแล้วถ้าไปโรงพยาบาลดีๆเลยเอกชนเลยอย่างที่ผมไปเนี่ยก็รอบหนึ่งก็ประมาณ 2,000 3,000 นะครับแต่ถ้าเรามีงบเยอะหน่อยก็สามารถจะตรวจเพิ่มเติมได้ก็จะเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับไปรอบนี้นะครับผมเสียไปทั้งหมด 20,360 บาทนั่นเองครับทุกคนครับก็เป็นการพาแม่กี้ไปฝากท้องแล้วก็ไปคุยกับหมอไปตรวจหลายๆอย่างนะครับทุกคนครับอ่ะก็อย่างในคลิปที่แม่กี้บอกไปว่าเมนไม่มา3เดือนนะครับผมลูกผมตอนนี้ก็ไม่รู้กี่สัปดาห์แล้วนะครับก็คือหลายสัปดาห์แล้วแหละนะครับผมก็เลยสามารถตรวจได้นั่นเองปกติแล้วแม่กี้เนี่ยเมนไม่มา 2-3 เดือนก็ยังมานะไม่ท้องนะแต่อันรอบนี้คือท้องคือตรวจท้องนั่นเองนะครับก็โอเคครับผมดีใจที่มีลูกอยู่แล้วแล้วก็เรื่องขายแลมโบครับ ไว้พูดในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้จบแล้วนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับทุกคนครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอติดตามชมในคลิปต่อไปนะครับ คลิปต่อไปผมจะโทรบอกครอบครัวหัวฟ้านะครับว่าแม่กี้ท้องแล้วนะครับดูซิว่าคนในครอบครัวหัวฟ้าจะพูดยังไงนะครับรอดูในคลิปหน้าผมจะโทรบอกคนในครอบครัวหัวฟ้านะครับทุกคนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
บ๊ายบาย